กราบสวัสดีน้อยน่ารักทุกครับกับผมกับ Ragnarok Origin นะฮะวันนี้นะครับ ตัวเกมรวมเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับใครที่มีความรู้สึกว่ารวมแล้วเป็นไงบ้างครับนะฮะ กินชีวิตขึ้นเยอะนะครับของเดิมมันก็ดีอยู่แล้วนะครับเสือกรวมเข้าไปให้มันกินเวลาชีวิตเพื่อนะฮะแต่โอเคครับเราจะไม่พูดถึงประเด็นนั้นนะครับเพราะว่าตานเขา request มาเกมมันต้องตามตานอยู่แล้วนะฮะ คราวนี้เรามาดูถึงอีเวนต์ครับที่มีคนถามมานะครับใน inbox ว่าพี่ผมแบบไม่ค่อยอยากเปย์เกมนี้แล้วอะตอนนี้อีเวนต์นี้ผมควรเปย์ไหมนะครับบางคนว่าอีเวนต์อะไรวะกดไปนะครับนี่ครับอีเวนต์อีตั้งไข่ไม่ใช่อันนี้นะนี่ไข่เนี่ยครับตั้งไข่ครับ คือของเดิมเนี่ยเราจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าอีเวนต์ตั้งไข่เนี่ยคือแม่งสุ่มครับ คือแบบเปย์ไปของมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะจริงจังเลยนะครับจริงจังเลยนะครับอย่างตอนนี้ของที่ drop มาให้เนี่ยคุณต้องได้แบบโหรางวัลโคตรดีนะฮะแล้วก็มาลุ้นต่อลุ้นในลุ้นนะครับบางคนคิดว่าพี่มันจะ work หรือไม่ work ครับพี่ดีหรือไม่ดีนะฮะคือดูจากของนะเอาแบบจากใจนะไอ้นี่ก็นะถ้าคุณไม่ได้เติมรายอาทิตย์มันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับอันนี้เติมรายอาทิตย์คุณได้อยู่แล้วนะครับส่วนอันนี้ไทอีนะครับก็ถ้าคุณเติมราย week อยู่แล้วนะครับไอเนี่ยคุณสุ่มได้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับเอาจริงนะครับแมว600ก็ ทำอะไรมากไม่ค่อยได้นะครับสำหรับอีเวนต์แบบนี้นะฮะ600ก็งั้นๆนะครับขนนกแจกกันสนั่นนะครับอันนี้ก็นะครับไม่ต้องไปพูดถึงนะฮะส่วนนี้นะครับไม่มีให้เลือกแบบพิเศษมีเลือกแต่แบบของเดิมนะครับเป็นตัว D นะครับถ้า D ถ้าแบบ DD จริงๆอ่ะต้องเป็นตัว F นะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะครับส่วน Common ครับนี่เลยนี่ฮะแมว30นะครับ นี่นะครับของก็จะยับเยินประมาณนี้นะครับคำถามคือคุ้มหรือไม่นะครับกดให้ดูเลยแล้วกันนะครับแต่อย่างที่บอกพี่จะไม่เปย์เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวไอ้ตรงนี้นะครับ best value ที่มันเด้งเชื่อว่าเด้งทุกคนนะครับ เดี๋ยวพี่ขอคุยกับเจ้าน้ำก่อนนะครับคิดว่าคงเอามาแค่ แพ็คนี้อ่ะเดี๋ยวแถมนี้ให้ด้วยนะครับอ่ะเราเอามาแค่2อันนี้นะ2อันนี้แล้วเราพอนะครับ2อันนี้แค่พอนะครับ คือดูก็รู้แล้วนะครับว่าไปเนี่ยไปกดดอกเนี่ยคุ้มกว่านะครับฉะนั้นเดี๋ยวเรากดมาแค่2อันนี้ให้ดูนะครับแล้วดูกันครับว่ามันคุ้มที่คุณจะเล่นหรือไม่นะครับเมื่อพร้อมแล้วนะฮะขอคุยกับเจ้น้ำไปเติมก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่จะตัดเวิร์บให้ดูนะครับเดี๋ยวขอคุยกับเจ้น้ำก่อนครับไปครับ โอเคนะครับตอนนี้เราเติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเจ๊น้ำจัดมาให้เราแล้วนะครับ2แพ็คประมาณ 1,500 บาทถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามัน work หรือไม่ work อย่างไรนะฮะ 1,500 คุ้มไหมนะครับเอาแค่ครึ่งแพ็คพอเรารู้อยู่แล้วมันไม่ค่อย work นะฮะนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูว่ามันดีขึ้นจากของเดิมมากไหมนะครับ103ใบนะครับ เรากดมาทีละ10แล้วกันนะครับกดรอบแรกไป เป็นไงครับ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  ความยับของมันนะฮะ คือ ไม่อยากจะพูดมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับบางคนบอกว่าพี่10มันก็ไม่ค่อยแจ่มครับพี่เอาได้ครับเพิ่มให้20ไป จุกๆไปจุกๆไป กดดีครับ20รอบเฮ้ยมาดูดีนะ โอ้โหกูดีไหมเนี่ย กูดีไหมเนี่ย โอ้โหครับ เป็นไง 1,500 เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามารวบกันทีเดียวนะครับว่าคุณได้ของอะไรดีบ้างครับตอนนี้คือยังไม่ค่อยเห็นของอะไรดีๆออกมาเท่าไหร่เลย นะครับ เพื่อให้มันเห็นภาพนะเมื่อกี้มันจะมีแพ็คที่แบบได้70กับ20ใช่ป่ะถูกไหม อันนี้เรากดมาแล้วนะครับเรากดแบบนี้มาแล้วเดี๋ยวเรากดตุ้มเดียว70ไปเลยครับจบๆนะครับแล้วเรามาดูกันว่ามันคุ้มหรือไม่นะฮะ มาครับ70กดทีเดียวให้มันรู้เรื่องกันไป นะครับกดไปนะครับ นี่คุ้มไหมคุ้มไหมนะครับคุ้มไหมนะครับ70อันนั้นก็คือตกที่ประมาณสักประมาณ 1,300 กว่าๆนะครับ 1,300 กว่าๆนะครับเป็นไงครับไล่มา 1,300 กว่าๆนี่ฮะ 1,300 กว่าๆนี่ครับ โอ้โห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  โอ้โหเพราะคุณลุนช่อง เอาจริงนะ คิดกันเองได้นะครับคือแบบ 1,300 ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ ส่วนตัวนะจากใจเลยนะ อีเวนต์เนี้ยถ้าคุณจะสุ่มหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ข้ามเถอะนะฮะจากใจนะมันไม่ได้แบบดีขึ้นหรืออะไรเลยครับรู้สึกว่ามันก็ยับเหมือนเดิมครับของมันก็ห่วยอยู่เหมือนเดิมครับอันเนี้ยสุ่มมาก็ได้เป็น fragment ได้เป็นอะไรแบบเนี้ยไม่ work เลยครับฉะนั้นถ้าสมมุตินะใครแบบเนี้ยแล้วก็มาแบบแลกของในร้านนะอ่ะ Event Store นะครับคือคุณจะแลกตั๋ว ticket มาก็ได้นะแต่มันเสียไปประมาณ500นะอันเนี้ยลองชั่งใจเองนะว่าคุ้มหรือไม่นะครับแต่ส่วนตัวนะถ้าแบบเห็นของแบบโง่ๆแบบเมื่อกี้แล้วนะเป็นพี่ไม่เอานะพี่จะเอาอันนี้ให้หมดเลยพี่มาแลกตาอย่างเดียวดีกว่านะครับส่วนการ์ดม่วงอันนี้มาก็ random นะครับแต่ถามว่าดีไหมอันนี้ก็ นานาจิตตังนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับแต่มันใส่ costume อะนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ลองดูแล้วกันครับว่ามัน work หรือไม่ work นะครับส่วนอีเวนต์นะครับ อันนี้นะครับรู้อยู่แล้วนะครับมันมาจากอีเวนต์การสุ่มไข่ถ้าคุณเล่นสุ่มไข่คุณก็ได้นะครับคุณควรจะแลกอะไรอันนี้แล้วแต่คนนะครับอันนี้แล้วแต่คนจริงจังนะอย่าง rune แดงอย่างที่พี่บอกครับถ้าคุณทำไม่ได้ต่านไม่พอแลกได้อย่างนิดหน่อยอีเวนต์ละ1 2 1 2ไม่ work ครับยังไงคุณก็เก็บไม่ถึง tier 2อยู่แล้วครับฉะนั้นเป็นพี่พี่ไม่เอานะครับเป็นพี่พี่จะแลกขนนกอะไรพวกนี้ใช้ดีกว่าหรือไม่ก็มาแลกตรงนี้ครับเพราะว่าอันนี้เป็น rune ทองที่ให้คุณเลือกได้ครับมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับอันเนี้ยคุณลองตัดสินใจดูเองนะแต่ถ้าถามพี่นะ พี่จะแลกแค่2อันนี้นะครับส่วน ultimate นะครับอันนี้พี่คงไม่แลกนะครับพี่แลกตาล้วนนะครับอย่างน้อยก็ยังดีกว่านะครับใช้เล่น PVP ใช้อะไรคุ้มกว่าเยอะนะครับส่วนแพ็คถ้าเกิดมันยังมีอะไรมาดงมาเด้งอะไรแบบนี้อยู่นะครับจากใจนะไอ้พวกที่แบบเป็นสุ่มคงสุ่มไข่ไข่ล้มไข่อะไรไม่ต้องนะครับคุณเอาเป็นพวกเนี้ยนะครับเป็นพวกคูปองพวกเนี้ยคุ้มกว่าเยอะนะครับแล้วมาเล่นอีเวนต์นี่ นะครับ อีเวนต์เนี่ยที่แบบมันให้สุ่มเนี่ย bowling deck พวกเนี้ยนะครับ ดีกว่าเยอะนะครับของที่ให้คุณลุ้นยังจะมีลุ้นสักกว่าได้แบบของคืนได้แบบแมวคืนอะไรคืนพวกนี้ยังจะดีกว่าเยอะนะครับฉะนั้นลองตัดสินใจกันดูเองแล้วกันครับว่าคุ้มหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ